อ้าวทำเลย เอาทำเลยเอาห่างกันนิดนึงเอาทำเลยท่าอะไรก็ได้ จับเรือให้มันทำได้นิดนึง เออให้มันเท่นิดนึงนะครับเอาเอาเลย เอาครับ action เต็มที่เลยเอาเร็ว เอาในห้องนะครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเอาท่า action อะไรก็ได้พร้อมกัน เออ action เลย เออ ได้นะครับ เอาพูดความในใจนิดหนึ่ง คิดยังไงกับอาชีพนักดับเพลิง เอา มีไหมแล้วตอบเลย
คิดว่าชุดหนักดีครับ
แค่นี้เอาคิดยังไงกับอาชีพนักดับเพลิง อ้าวคิดยังไงกับอาชีพนักดับเพลิง
ชุดหนักมากเลยค่ะ
อ่า
ลำบากค่ะ
หนักมาก ยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบกิโลยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นยังไม่รวมสายดับเพลิง ถังดับเพลิงยังไม่รวมที่ขึ้นไปบนบันได ชั้นห้าชั้นสิบยังไม่รวมนำขึ้นประตูไฟลงมา เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายที่จะมาเป็นนักดับเพลิง สารเซลเซียส หนีได้ปลอดภัยหลับสบายนะครับปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นควันมันก็ไม่มีไฟมันก็เล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ในห้องแคบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ
ควันไม่มีไหมดูดิเต็มดำเต็มเพดาน
ลักษณะสีของไฟ ทำไมไฟถึงเป็นสีส้ม ทำไมไฟถึงเป็นสีแดง
มีเอฟเฟกต์
ทำไมไฟถึงเป็นสีม่วง ทำไมควันถึงมีสีดำ ทำไมควันถึงมีสีเทา ทุกอย่างมีองค์ประกอบหมดนะครับ ทำไมฟัน ลอยขึ้นข้างบน ทำไมเปลวไฟมันถึงลอยขึ้นข้างบน แล้วทำไมเขียนคำว่าไฟถึงต้องใช้ด้วยสระเอยไม้มลาย มีความหมายหมด ใครเป็นครูภาษาไทยบ้าง คุณครู ทำไมไฟถึงเขียนด้วยสระเอยไม้มลาย เออเห็นไหมนะครับทำไมถึงใช้ฟอฟัน สังเกตดูหางของฟอฟันมันไปไหน แล้วเปลวไฟมันไปไหน เออ ง่ายไหม ทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดตอนนี้สามนาทีครึ่งอุณหภูมิสี่สิบองศาถ้าเราติดอยู่เป็นลมเริ่มจะหมดสติ นะครับ หมดสติควันที่อยู่ข้างบนมันจะเริ่มเป็นสีดำและมันจะเริ่มกดต่ำลงมาเรื่อยๆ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 เพราะฉะนั้นทำไมไฟไหม้ถึงบอกว่าให้ทุกคนก้มต่ำ อืมเพราะออกซิเจนมันอยู่ด้านล่าง นะครับ เห็นยังหนึ่งร้อยองศาติดอยู่เสียชีวิตเรียบร้อย นะครับเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่จะเริ่มละลาย หนังมันจะเริ่มกลายเป็นหมูย่าง อืม นะครับ
เชื่อรู้ช่องลงซ่าเลย
ติดอยู่เสียชีวิตสองร้อยองศาเสียชีวิต นะครับ เรียบร้อย ทำยังไงก็ไม่ฟื้น นะฝาผนังลูบขึ้นลูบลงแบบต่ำๆเพื่อป้องกันสิ่งกีดขวาง นะครับการก้มตัวต่ำเพื่อเอาสูดออกซิเจนที่อยู่ข้างล่างข้างบนเป็นควันข้างล่างเป็นออกซิเจน นะครับให้เราใช้วิธีแบบนี้ กระเถิบจากกลางห้องไปอยู่ข้างห้อง
อ๋อ
อ่านี่คือวิธีแรก อ่า แต่ไปเรื่อยๆจนเจอกับประตูทางออกแต่บังเอิญประตูมันอยู่ตรงนู้น
โอ้โห
เออ เพราะฉะนั้นการเป็นนักดับเพลิงหนึ่งก่อนเข้ามาในอาคารไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ต้องสังเกตประตูอยู่ตรงไหนหน้าต่างอยู่ตรงไหนถังดับเพลิงอยู่ตรงไหน
แหล่สังขารนี่ ไม่ไหวแล้วสังขาร ลิงแล
ถ้าเราแตะแบบนี้
หยุดไม่เอานะเราอ่ะ
โอ้กว่าจะถึงเห็นไหมแต่ถ้าเรารู้เราก็แตะไปทางด้านนี้มันจะถึงง่ายกว่า
เจอกัน
ใช่ไหมครับ การที่ใช้หลังมือในการแตะ หนึ่งป้องกันของมีคม สองป้องกันกระแสไฟ
ไม่ปักเกลือ
โอเคได้ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
มึงไอ้แกมึงดูดิ
เอาห้าคนรีวิว
กูเพิ่งปลดกันเพื่อน
เอาให้ทุกคนทำยังไงก็ได้กับถุงใบนี้และเอาชีวิตออกจากกองเพลิงได้
ขอยืมหน่อยนะ
โดยยังไม่บอก
ไอ้ไรไอ้ไร
เอาเลย โดยไม่บอก เอาทำเลยเออ เอาทำเลยที่ไหนก็ได้ได้หมด เอาเลยเอาเลยที่ไหนก็ได้
<laughs>
ที่คิดว่าสามารถเอาออกจากกองเพลิงได้
ฮะ ได้อยู่
เออเอา ทุกคนตัก อะไรก็ไม่รู้แล้วเอามาครอบหัว ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้แล้วมันทำยังไง ได้ไหมครับ ได้ไหม เอาทำใหม่
ทำไมอ่า
เอา เอาเลยเอาเลย เอาตักเลยเอาตักเอาตักตักคนตักตักตักมาอีก
ไอ้แพรหยุดนะยิงขาด
เอาเรามาดู วิธีที่หนึ่ง ใช้ตักอากาศแบบนี้ แล้วมันทำแบบนี้ เหมือนเราดมกาว กับตักอากาศแบบนี้แล้วเอามาทำแบบนี้ อันไหนจะดีกว่า ระหว่างดมกาวกับครอบหัว ดมกาวดีกว่า เอาดูตาม ดูนะ ออกซิเจน ใช้การตักออกซิเจนด้านล่าง นะครับโดยตักแบบสายไปสายมาลักษณะแบบนี้ แต่ที่เราตักเรายืนแล้วเราก็ตักแบบนี้ถามว่าได้อะไร ควัน นะครับแต่ถ้าเราตักด้านล่างแบบนี้ ตักเสร็จเราก็ครอบเลยแบบนี้ก่อน แล้วม้วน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 แล้วยืน เราจะได้ออกซิเจนมากกว่า นะครับแต่ถ้าเราตักข้างบนได้จากก๊าซคาร์บอน ดมไปเองเราก็เป็นลมเอง เอาเพราะฉะนั้นตักด้านล่างเอา อ่าเมื่อตักเสร็จแล้วครอบหัวก่อน เออตักเสร็จเราก็ครอบหัวก่อน และเราก็ยืน เอายืนเลย เออ คนที่รอดจะเป็นคนนี้
เฮ้ย
คนที่ตายจะเป็นคนนี้ เราได้ออกซิเจนนิดเดียว นะครับเพื่อนวิ่งไปไกลอันนี้จะตักได้นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการตักออกซิเจนตักให้เยอะๆแล้วมาครอบ
ถังดับเพลิงทุกถังนะครับมีข้อดีมีข้อเสีย อย่างเราเราท่านท่านก็เหมือนกันอย่างลูกก็เหมือนกัน ผมเองก็เหมือนกันมีข้อดีมีข้อเสีย นะครับ ข้อเสียของตัวนี้ ช่วงบ่ายจะได้ดู ฉีดไปแล้วมันจะฟุ้งกระจาย นะครับเปลือกเปื้อนเสื้อผ้า ถ้าฉีดถ้ากดปุ๊บเข้าตาเพื่อนบางทีบอดได้แต่ไม่เป็นอันตรายด้วยแรงดันที่หนึ่งร้อยร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้ว มันจะเป็นอันตราย ข้อเสียตัวนี้ถ้ามีตัวยามันติดฉีดปุ๊บหายปั๊บนะครับตัวยาหายนะครับไม่ทิ้งร่องรอยไม่เปื้อนเปื้อนเสื้อผ้า ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมดับไฟ A B C D ได้บางตัวนะครับแล้วก็ไฟ J มันอยู่ที่เรา อยู่ที่ ความรู้ความสามารถของเราที่จะเข้าไปดับไฟนะครับ ครับถ้าลูกๆสังเกตนะครับเมื่อ หลายเดือนก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ นักดับเพลิงของกทมไปฝึกดับเพลิงที่โรงเรียน ลืมชื่อ คือ ถังดับเพลิงตัวนี้ระเบิด ใส่นักเรียน เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตด้วยสาเหตุอันใดนะครับไม่อยากพูดถึงนะครับเป็น ถังดับเพลิง ซี โอ ทู ซี โอ ด้วยเลขสองคาร์บอนไดออกไซด์เหลวสะสมความดัน ตัวถังทำด้วยเหล็กเหนียวหนาอย่างดีทนแรงดันที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้วอัดด้วยแรงดันที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อาจจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแห้ง ถ้ามีตัวยา พอกดปุ๊บ มันจะออกมาไกลๆหิมะหรือเกล็ดน้ำแข็งนะครับ ซี โอ ทู นะครับ ดับไฟ A ได้ B ได้ C ได้ นะครับ สกัดจาก น้ำมันดิบ หรือก๊าซธรรมชาติอาจจะเป็นที่อ่าวไทยที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับก็เสียของมัน ถ้ามีตัวยา เสียงมันจะดัง บางคนตกใจวิ่งหนีแทนแทนที่จะได้ดับไฟนะครับแทนที่จะได้ดับไฟนะครับหัวฉีดทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเพราะหัวฉีดตัวนี้ลดแรงเสียดทานจากถัง ลดแรงเสียดทานจากถังนะครับเป็นรูปแกลกเลยครับเป็นรูปแกลกเลย นะครับ ดับไฟ A ได้ B ได้ C ได้ ข้อเสียคือหนัก นะครับถังมันจะหนัก ข้อเสียอย่างหนึ่ง ถ้าห้องแคบๆห้องผอ ห้องตันรองนะครับ พอฉีดหลายๆถังเป็นยังไงครับคาร์บอน ท่านผอท่านรองอาจจะเป็นลมล้มพับได้เพราะสูดคาร์บอนเข้าไปนะครับนั่นคือข้อเสียของมัน นะครับวันนี้ โรงเรียน bangdee wittayakom ของเราถังสเตนเลสนะครับไม่ได้ออกมาให้ดู น้ำยาโฟมดับไฟดีดีที่สุดดับไฟน้ำมันดีที่สุด นะครับยกตัวอย่าง